เอาละครับ มาอยู่กันที่พระเอกของเราครับ กับการ์ดใบนี้ครับ BDO BLD Top Price 20 นะครับไปไม่ต้องลีลา ทำใจให้นิ่มๆ สงบสงบไว้ BDO ครับ วันนี้นะฮะ ก็อยู่กับกิจกรรมใหม่ล่าสุด นะครับ The Ultimate Draft จริงๆ แล้วก็เคยเห็นมาแล้วแหละนะมันก็จะเป็นการ draft ทีมเข้าไป 11 ผู้เล่นตัวจริง นะครับ แล้วก็ให้มูลค่าเนี่ย ไม่เกิน 1 ล้านล้านอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เลขตามนี้เลยนะครับ ก็อย่าให้เกิน อย่าให้ขาด ถ้าขาดมันก็เสียผลประโยชน์เรา นะครับ แล้วก็มีพวกตัวนักเตะตัวไหนที่เราอยากได้เนี่ยเราก็ยัดเข้าไป นะครับ แต่มันจะยัดได้ทุกตัวไหมมันก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยสมมติอัตราการ drop เนี่ยก็อยู่ตามนี้ นะฮะใครอยากจะเปิดก็คลิกได้เลยตรงนี้ นะครับ คลิกปุ๊บได้ปั๊บ นะครับ ระหว่างรอตอนนี้ ใครรอระหว่าง TS ตอนนี้ก็ไปจัดพวกอันนี้ก่อนก็ได้ครับ The Ultimate Draft มันก็น่าจะได้ตัวดีๆ ได้อะไรอยู่ นะครับ อ่ะนะครับ ส่วนเจ้าของ ID นี้นะฮะเขาต้องการกล่อง นะครับ ต้องการกล่องไม่กด 11 ตัว ก็คือใครที่ไม่ได้อยากไปได้ draft ข้างในนะครับ ก็จะมาดูกล่องเอานะครับ Ultimate Token Shop กล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันข้างในนะครับ Ultimate Draft Box ครับ ฝั่งนี้จะเป็นอันที่แพงที่สุดนะครับ BLD BDO นะฮะถ้าอยากได้กล่องนี้เนี่ยประมาณ 20,000 นะครับ BLD BDO Top 20บวก8ว่ะ โอ้แต่มันได้เลือกได้อย่างเดียว 25 HR GRU Top 15 CU Top 20ก็คือต้องได้จริงๆ ก็ต้องได้ใบบนปะไปดีสุด นะอันนี้กล่องนี้ก็ประมาณ10,000มะ Ultimate Box 7นะครับ Box 7ได้อะไรบ้างไอคอน บวก8 5 HR CU EP โอ้โหอันนี้หนัก อันนี้หนัก ต้องได้พวก GRU Top 20 BLD ข้างล่างใช่ไหม อ่ะก็ลดหลั่นกันมานะครับ ใครงบเท่าไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ว่ามีคนซิปมาบอกว่า ถ้าอยากได้กล่องเนี้ย กล่องนี้แพงที่สุดเนี่ยนะครับ ต้องเติมประมาณ 20K นะครับ 20K ก็ประมาณ 20,000 ปึ้งเอาไป แลกเอาโล่มาแลกนะครับ น้ำเงินอยู่แล้วต้องเอาน้ำเงินอยู่แล้วล่ะ นะฮะไปฮะ เราไปดูกันครับในเกมครับว่า เราจะ ได้นะครับ กล่องอะไร โอเค เข้ามาแล้วครับ ล่าสุดกดไป 20,000 บาทนะครับ ID นี้ฮะ เพื่อสเปอร์ full team เยลลูกันต้องได้ตัวอะไรเดี๋ยวเอาตัวอะไรแพงๆแล้วกันนะ ขอให้ได้ตัวแพงๆแล้วกัน นะครับนี่ฮะ แล้วก็ได้เงินได้อะไรได้เงินได้ทองล่ำซำมาเลย รับเงินอุ้ยมันเป็นกิจเงิน M นี่หว่าได้ M เยอะเนี่ย ลองดูครับเงิน M ได้เท่าไหร่ตอนแรกมี 90โอ้ยให้เงิน M เยอะเหมือนกันเนี่ย 90 34อาตีไป34โอ้โห34 28เฮ้ย เงิน M บึ้มเลยปะเนี่ย เอาดีๆ เงิน M มันจะบึ้มเอานะ นะฮะ บึ้มอยู่นะเนี่ย อ่ะนะครับก็เงิน M ก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับน้องๆทุกคนครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับพี่ก็ โอ้โหมันใช่จากกิจเดียวปะเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้ว่ะจากกิจเดียวก็ได้เยอะอยู่เนี่ย ถ้ากิจเดียวก็คือ 20,000 ใช่ปะ 20,000 ได้มาทั้งหมดเงิน M เนี่ยจาก90ขึ้นมา64 70กว่าเลยนะ70อุ้ยใช่เหรอวะได้ M เยอะจังอะ ได้หมื่นละ35เลยเหรอ บ้านะ การ์ดใบเดียว 20,000ได้เงินเยอะจริงเนี่ยการ์ดใบเดียวถูกต้อง เปิดกล่องกันอะนะครับลุ้นนะวันนี้ต้องลุ้นว่ะ มีอะไรบ้างเนี่ยมันก็ของดีหมดแหละขออย่าเป็นเอ้ยอย่าไปพูดงั้นเดี๋ยวขออย่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เอาอยากได้อะไรก็เปิดออกมาแล้วกันนะครับมี BLD BDO Top 2นะครับมี25 SR บวก8นะครับมี GRU บวก8 Top 15นะครับนี่ Top 7อันนี้ Top 15แล้วก็ CU Top 2นะครับ แล้วถ้าอยากลุ้นในช่วงเวลานี้ก็ต้องใบนี้แหละวะ ใช่ไหม ไปไปดีละ เลย เฮ้ย เฮ้ สวย เอาล่ะเอาล่ะ ผ่านไป19ตอนนี้เราผ่านไป19แล้ว นะครับ ผ่านไป19แล้วตอนนี้ ไม่เอา HR ไม่มาแล้วนี่ HR ไม่มีแล้วคนแครอทเรารอดละ เอาใบนี้ก่อนแล้วกันครับโอ้ใบนี้ลุ้นบวก3ถึงบวก8เลย โอ้โหบวก3เลยเหรอเพื่อน ไปเลยทีเดียว2ชิ้น กูมาครับ GRU ครับพี่โดเปล่าเจอลาดไปเฟรนไปเฟรนบวก8ต้อง8 8วะ8นี่ได้ตังค์อยู่นะเนี่ย8นี่ก็มีราคาอยู่นะ ครับทีละใบแล้วกันกูว่าแปลกๆนะครับ2ใบไม่มีได้ยังไงวะ มือทองกี่โมงก็เดี๋ยวรอดูไอ้พวกการ์ดนี้มัน ของไม่ได้เราไม่ได้เน้นมาก ครับใบของจริงมันดูที่ใบท้ายดูดิมันลุ้นบวก3อ่ะจะเปิดยังไงให้มันได้ดีถามจริงเถอะเพื่อน ดวงนะคนเรา1 ใน 100อ่ะเปิดได้ดีๆอ่ะ ขอเป็นคนนั้นได้ปะล่ะไปฮะ ขอเป็นคนนั้นได้ไหมล่ะ ปั๊บเขาให้เรียบร้อยขอเป็นคนนั้น ขอบวก8หน่อยดิ ตัวอะไรก็ได้เอาบวก8บวก8ตัวอะไรก็ได้ตัวอะไรก็ได้ เฮ้ย บ้านะซีดาน ตัวอะไร ST อองลีป่ะบวก8โอ้โหปาแปงบวก7โอ้โหหรือว่าอองลีมันเป็น LW ป่ะวะ โอ้โหมันให้ยากมากครับไอ้การ์ดใบนี้ผมให้บวก7อีกแล้ววะนะครับเหมือนเราซื้อเอาจริงนะกิจเนี้ยเหมือนซื้อเงิน M ป่ะวะ M ได้เยอะจริงอะการ์ดนี่แม่ง เอาละครับมาอยู่ที่พระเอกของเราครับ กับการ์ดใบนี้ครับ BDO BLD Top Price 20 นะครับแล้วถ้าได้ดีๆ ก็อย่าลืมโบให้กันด้วยแล้วกัน แค่นั้นแหละ เพราะว่าตัวเนี้ยจัดให้ 100 mm บวก ขอเป็นลั่นๆเลยป่ะ messi ป่ะ messi BLD ป่ะ วันนี้ไม่มีใครมีนี่ ไม่มีใครเปิดได้นี่ นะครับ มี 13 ตัวที่เกิน 100 mm จริงเหรอ ถ้าต่ำกว่า 100 ไม่ต้องมาคุยกันอีก กูจะหลุด เอาดีๆ เนี่ย เอาดีๆเหอะ มันก็มีสิทธิ์ออกเปล่าเปอร์เซ็นต์มันใส่เยอะเปล่าโอ้ยเกิน 100 mm 13 ตัวเลยเหรอ กดดันว่ะ พอรู้ปุ๊บกดดันปั๊บเลยอะ นะครับ ก็ขอให้ ID นี้ ได้ดีๆลั่นๆแล้วกัน ไป ไม่ต้องลีลา ทำใจให้นิ่มๆ สงบๆไว้ BDO ครับ อังกฤษครับ RM ครับ ใครวะ บัลลงดอร์ครับ เอาดีๆ จริงปะเนี่ย ใช่เหรอ เบคแฮมนี่คืออยู่ในตัวที่ไม่ติด 100 mm หรอ 18/20 เยนโดจริงปะเนี่ย